สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ หลังจากช่างดำนะครับ หายนะครับ ป่วยจากเจ็บจากไข้นะครับ จากการรักษาของแพทย์นะครับ ดูแลของพยาบาลนะครับ ก็นะครับ ก็ทุเลาดีขึ้น แล้วก็มานะครับ พักผ่อนอยู่บ้านนะครับ แล้วก็มาเมื่อวานนี้นะครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับ มาถึงบ้านตอนเช้าแล้วก็นะครับ ผูกแขนนะครับ ผูกแขนรับขวัญนะครับ รับขวัญของช่างดำนะครับ เพราะเพื่อให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ ให้หายวันหายคืนนะครับ ให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขวัญไปอยู่โรงพยาบาลก็ให้มาเข้าเนื้อเข้าตัววันนี้นะครับ
แล้วกินให้แม่เนี่ย ท้องลูก ลูก กินลูก กินลูก
เก่งเลยพี่เกิ้ล
ลงมาแม่ค่ะ เอิ้นมาสักคนละ
เป็นปกติไวๆ นะช่างดำ ขอบคุณค่ะ ความรักของพ่อแม่
นะ ลูกนะ
ดีใจกับครอบครัว คุณหมอและคุณป้าคำใสค่ะ ขอให้บุญรักษาดีวันดีคืนนะคะ ขอบคุณค่ะ ดีใจนะ เห็นหน้าน้อง
ไปไหนได้
ขวัญเด้อ มาอยู่กับเนื้อกับตัวเด้อ ขวัญที่จากโรงพยาบาล
เข้ามาน้อง มา มา เข้ามา
เย็นนะ เมื่อกี้ว่าไปเชื่อเลย
ได้เจ็บได้ไข้ต่อไป ขอให้ต่อไป ขอให้มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี บอกง่ายสอนง่าย ความสุขเจริญยิ่งขึ้นไป
<coughs>
ความสุ ตายเป็นหลายวัน ปกติมันก็ต้องไปเป็นสาย
ครับ วันนี้ก็เป็นการผูกแขนนะครับ เอาขวัญ
อ้าว
นะครับ หลังจากไปโรงพยาบาล
คูณ
ตั้งแต่วันที่
ไข้แล้วก็ให้มาค้ำมาคูณพ่อแม่
14 นะครับ 14
เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็
กันยายนนะครับ 2565 จนถึง
อ้าว
วันที่ 25 นะครับ ก็กลับมาจากโรงพยาบาลวันที่
อยู่โรงพยาบาล
25 เวลาบ่าย 2 นะครับ พอวันที่พักผ่อน 1 คืนนะครับ พอวันที่ 26 นะครับ ตอนเช้าก็ผูกแขนเรียกขวัญน้อยนะครับ ในครอบครัว ตามประเพณีของชาวอีสานนะครับ ที่เราทำกันมานะครับ
ขวัญเจ้ามา โอ้ มาอยู่นำพ่อนำแม่นี่ล่ะ มาอยู่บ้านนี่ล่ะ
กินข้าวนำพ่อก็เด้อ
แทนหน้าลูกหล้าแทนเฮือน ลูกกลางกะเป็นหูเป็นตา มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ขอให้หันซ้ายเงินมา หันขวาเงินเข้า เป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา หนี้ไหลหนี เศรษฐี 100 ล้าน ขอให้สุขภาพเจ้าแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เอาเงินแสนเข้าบ้าน เงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน หายวันหายคืน สาธุ สาธุ
เงินคุ้มเจอแน่
แน่เงินเพิ่นไม่ได้เอามา
เงิน
เอาเงินได้ไปกระเป๋ามาได้ไป กระเป๋าอยู่จ้า
เป็นบอกว่าเป็นสเต็ป
พี่น้องก็มาผูกเอาแล้ว
เอาผูกโลดไป
ยัดกระเป๋าทิ้งไว้แถวในแถวนั้นละ เออ นั่นแหละ เอาเงินมาซื้อ
ครับ
มา คำเดี๋ยวไปทางใดละ มาแม่ผูกให้น่ะ
ไม่ ไปกับยายผูกไม่ได้เลย
ไม่ ยายผูกก็ผูกแหละ
ใบแดงๆ นะ
มากินอันนี้นะ
ใบแดงๆ
หมดใบแดงเดียว อ้าว คือเงินไหลนองทองไหลมา
ที่หลังมาน้อยแท้
ดีไว้ ดองไว้ไว้ ดองไปซื้อบ้านโอไว้ไว้
กินพร้อม อ่ะ มาคำ
ใช่
เดี๋ยวเอาไม่
เสื้อกระเป๋าอยู่
ฟันโอ้ เสื้อกระเป๋านะ 50 บาท
เอา
ร้านไปซื้อนั่นน่ะ
เออ อ้าว คำเอ้ย ขวัญจะอยู่ไสก็มากินนำน้องนำนุงเด้อ แม่ยังฮักปานแตงแพงปานไข่ได้ มาเป็นลูกกกแทนหน้าลูกหล้าแทนเฮือน เอาเฮือเบิ่งเฮือแยงมากินนำน้องนี่ล่ะ ให้อยู่ดีมีแฮง มีเฮือเก่าอ่อนวันอ่อนเด้อ เฮ้อ นับแต่มื้อนี้ต่อไปนะ ทำมาค้าขายขึ้นหน้าที่การงานการ ขอให้หันซ้ายเงินมา สี่ทิศสามทาง มีค่าไปทางไหน เงินอยู่มุมใดแจใดก็ให้หลั่งไหลไพพัดมาหาคำ ให้เงินเข้าเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เอาเงินแสนเข้าบ้าน เงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน ตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ มาแม่ ละลายนะ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ พีทีสกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพีทีคอฟฟี่นะครับ กาแฟปรุงสำเร็จรูปนะครับ สามารถชงดื่มได้เลยนะครับ เพื่อสุขภาพ และก็ซีบัคธอร์นพลัสเบต้ากลูแคนนะครับ ซึ่งเป็นนะครับ ผสมน้ำดื่มนะครับ ไม่เกินครึ่งลิตรนะครับ หรือครึ่งของครึ่งลิตรนะครับ ชอบเข้มข้น สามารถดื่มเพื่อแก้กระหายนะครับ เพื่อบำรุงสุขภาพนะครับ ให้ผิวผ่องใสนะครับ กล่องหนึ่งก็ 590 บาทนะครับ สำหรับพีทีคอฟฟี่กล่องหนึ่งก็ 320 บาท ส่วนนะครับ เซรั่มนะครับ เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้านะครับ แล้วก็ครีมบำรุงผิวหน้าพีทีสกินนะครับ 790 บาทนะครับ เจลอาบน้ำนะครับ ก็ 259 บาทนะครับ นะครับ เจลล้างหน้าก็ 299 บาทนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อคอกลมแขนสั้น ตราปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ตัวหนึ่ง 350 นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้นะครับ พร้อมส่งนะครับ 350 สำหรับเสื้อนะครับ เสื้อสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 092
มากินข้าวซะก่อน 2 ปลาไก่
794
มาแม่เจมส์ ไอ้เหี่ยวบ่มาบ่
7526 นะครับ และ
เจมส์มาแม่
985655266 และ 0632425644 แล้วก็หมายเลขสุดท้ายก็ 0923924458 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ